โฟกัสตรงนี้มากๆแล้วคุณขึ้นไปแล้วคุณทำ เพลงของวีคสองไม่ดีคุณอาจจะได้ร้องอยู่นอกบ้าน นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้อง แบ่งเวลาให้ดีด้วยขอเชิญคุณครู Voice มากล่าวปิดคลาสนี้ก่อนเลยครับ
ค่ะพี่
จริงๆแล้วจริงจริงๆแล้วคำว่างานเข้าเนี่ยมันเริ่มเข้าตั้งแต่ครูร้องแล้วคิดดูดิครูร้องก็ต้องไปฝึกร้องไมเคิลแจ็คสันมา เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนต้องตั้งใจนะ
ครูปุ้ม moonwalk ให้ดู ก็เอาพี่ปุ้มฝากก่อนแล้วกันค่ะ
ค่ะก็เหมือนที่ครูรักบอกนะคะว่า ได้โจทย์ใหม่ก็อย่าลืมโจทย์เก่านะคะเพราะว่าโจทย์เก่ายังต้องทำก่อน ให้เสร็จสิ้นไปก่อนในวันเสาร์นี้ แต่ว่าโจทย์ใหม่ ก็สำคัญ <laughs> สำคัญไม่แพ้กัน
พี่พิรุธ
เราก็เลยเอาให้ฟังก่อน
ใช่เพราะว่าคือเราก็รู้ว่า คือคิดคิดว่า มันมันอาจจะไม่ใช่แนวทางที่พวกเราฟังกันอยู่นะคะก็เลย ให้ฟังก่อนเป็นถือเป็นกำไรนะเนี่ยได้ฟังก่อน
ไม่เคยมีรุ่นไหนเป็นแบบนี้เลย
ใช่
อภิสิทธิ์มากๆสมชื่อนายกเราเลยจริงๆ
อืม <laughs> นะ <laughs> ก็
ก็ขังรวมก็ขังรวมทำไมล่ะ
อืม
ก็ไปหากันต่อไง
แล้วใครจะส่งข้าวส่งน้ำเราล่ะคะ ค่ะก็นั่นแหละ นั่นแหละ ทำโจทย์วีคนี้ให้ดีก่อนให้ผ่านไปก่อนนะคะอย่าอย่าทิ้งโจทย์วีคนี้อย่ามัวไปวิตกจริตกับอันต่อไปอ่ะ เนาะ แบ่งความสำคัญให้ให้แบบว่าเรียงลำดับให้ดีอ่ะครูไม่อยากให้แบบว่าพอเห็นอันนี้ก็เริ่มเหงื่อตกแบบว่าเริ่มซีด
หน้าเปลี่ยนไปในบัดนี้
โอ้ย แล้วจะร้องได้ไหมอะไรอย่างนี้ก็เลยไปมัวโฟกัสกับอันนี้ เลยทำให้เราไปลืมของวีคเนี้ยที่เราต้องร้องวันเสาร์นี้ แค่นั้น โชคดีนะคะ
ขอหน้าอีกทีผมชอบ เออคือคืออย่างที่ครูใหญ่ว่านะคะว่าเป็นเป็นวีคที่เราอยากจะ อุทิศให้ไมเคิลแจ็คสันนะแล้วพวกเราทุกคนเนี่ยเชื่อว่า คุณทำได้ จริงๆ เราเชื่อในตัวคุณว่าคุณทำได้ไม่งั้นเราไม่เอามาให้ร้อง เราก็เอาใจหน่อยโดยให้ฟังเร็วขึ้น เอาใจเลย นะแล้วเราก็ พวกครูครูก็จะจะเปลี่ยนตารางกันนิดหน่อยนะคะในในวีคนั้นเพื่อให้มันแบบเจาะได้ละเอียดที่สุดในแต่ละคนก็จะไม่เวียนคงจะไม่เวียนกันแบบนี้ชั่วคราว นะคะเพื่อไมเคิลแจ็คสัน <laughs> เราทำได้
เพราะถ้าเวียนก็เท่ากับครูทุกคนต้องร้องให้ได้ทุกเพลง
เพราะไม่งั้นครูต้องร้องสิบเอ็ดเพลงอย่างเงี้ยค่ะก็ก็จะเป็นงานหนักเหมือนกันค่ะ
แต่เราคงไม่ต้องร้องเหมือนไมเคิลเป๊ะ
เออใช่เราฟังส่วนฟังอรรถรส ฟังว่าเรารับอะไรจากสิ่งที่เขาส่งให้ให้ให้เราอ่ะเอออันนั้นน่ะที่เราอยากให้คุณส่งต่อ ในแบบแบบที่เราร้องนั่นแหละ ถ้าขออนุญาตถามก่อนปิดแล้วมีใครมีปัญหาภาษาอังกฤษไหม จริงเหรอ
ถ้าถ้าถ้าแปลออก
แต่อ่านออกใช่ไหมคะ
ออกค่ะ
อ่านออกโอเคแล้ว
ไม่เป็นไร
แบบ
สำเนียง ครู acting เก่งมาช่วย
เออไม่ไม่ไม่ยากขนาดนั้นนี่ไง
สุดท้าย คนไทย
อิดอิด
ค่ะ
เด็กนอกเด็กนอก
เด็กนอกนี่ไง
เรามีฝรั่งกี่คนลงในนี้
เด็กเมืองนอกมาว่ะสบายเลย
ถ้ากิจอยู่ก็สบายเลย
ใช่ได้ไปกิจอยู่ด้วยคน
อืมเขามีเนาะถ้าไม่เป็นไร ทับบี้ก็ถนัดเนี่ย ติดเลทเลยค่ะ
ท่าทางมั่นใจมากครับ เพื่อนหันมาเห็นปุ๊บอุ่นใจเลยเพราะทางหน้า สบายแล้ว
นะ ก็ก็ฝากไว้ว่าวีคนี้ทำให้ดีพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการ รวมกลุ่มอีกแล้ว
ใช่แล้ว
คราวนี้ก็จะมีค่ะ
ซ้อมใหญ่เนาะ
ซ้อมใหญ่ ก็เตรียมตัวกันให้ดีทำเต็มที่แล้วพวกเราจะได้ช่วย กันบอกแต่พรุ่งนี้ก็เตรียมรับหน่อยท่าทางจะหนักอยู่เอาการ ก็เตรียมดีๆแล้วกัน <laughs> บอกไว้ก่อนเตรียม
มันยังไง
เตรียมใจไว้ก่อนทำเต็มที่นะคะอ่าแล้วใครมีคำถามอะไรไหมเอ่ย
เกี่ยวกับ อะไรก็ได้ในวันนี้
Any question?
แล้วเหมือนฝรั่ง
จำเนื้อได้แล้วร้องเนื้อผิดมัน
โอ้โหมีเวลาอีกสิบเอ็ดวันนะลูก
เออโหลูก
ใช่ไหมสิบเอ็ดวัน
ใครจำเนื้อผิดแล้วร้องผิดก็ขอให้วิญญาณไมเคิลแจ็คสัน มาลงทัน
เราฝันถึงเลย
สบายคนละเพลงเอง
น่าจะใช่
น่าจะ
เพราะครูยังไม่ได้เปิด
ใช่ก็เปิดฟังไปเรื่อยๆอะค่ะ
จริงๆหนูก็รับผิดชอบมันเต็มเต็มแค่คนละเพลงเองนะ นอกนั้นก็แบ่งเป็นแบ่งท่อนใช่
ใช่
ร้องคนละวรรคสองวรรคอย่างเงี้ย
ไม่ต้องจำเนื้อเพลงแบบสามเพลงคนเดียวสามสามเพลงเอาเอาเน้นหนักเพลงของเราก่อนนะลูก
นั่นแหละสรุป ก็เตรียมตัวให้ดีพักผ่อนเยอะๆเรามีหน้าที่อีกมากมายจะต้องจัดการอย่าเล่นกันจนเสียงแหบอีกคุณครูช่วยไม่ได้ โอเค
มีใครไหมครับมีใครชอบเล่นกันจนเสียงแหบไหมครับครูกบ
มันแหบหรือเปล่าไม่รู้ แถวนู้นน่ะคนใส่หมวกอ่ะ
ใส่หมวกโอเค
ต้องระวังคือร้องได้ดีอยู่แล้วไงลูกแต่ถ้ามันมันแหบแตกนี่มันก็จะหืมเสียดายของดีอย่างงี้
เออ อย่าเล่นกัน
ซานีนั่นเอง ใช่ไหม
สั่งให้เน้นอย่าเล่นกัน
เอออะไรเงี้ย
ไม่รู้
ก็นะ ตกข่าวแล้วพรุ่งนี้เจอกันวันนี้นอนหลับฝันดีคุณครูพักผ่อน
สวัสดีครับคุณครูสวัสดีครับคุณครู